บทเรียนนี้นะครับ Active Learner เราจะมาทบทวนคำนามแบบง่ายๆนะครับอ่ะคำนามจริงๆมันมีเยอะมากเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ Tutor Can สรุปมาให้มันจะมีอยู่หลักๆอยู่ สี่ ประเภทนะครับ ที่เราจะต้องรู้เพื่อที่จะนำไปพูดแล้วก็นำไปเขียนนะครับอ่ะมันก็จะมีเป็นคำนามเอกพจน์พหูพจน์ นับได้ นับไม่ได้ เอกพจน์คืออะไรมีอันเดียว มีอันเดียวนะทุกคนมีอันเดียวนะครับอ่ะก็อะไรบ้าง student นักเรียน day วัน night คืน town เมือง ใช่ไหมซึ่งนามเอกพจน์พวกนี้เนี่ย เมื่อเติม s เข้าไปมันมีหลายอันก็จะเป็นนามพหูพจน์ครับ ก็จะเป็น students days nights towns แบบนี้ ซึ่งซึ่งซึ่งเวลาเป็นนามพหูพจน์นะครับ มันอาจจะหมายถึง สอง อัน สิบ อัน ร้อยอันหรือพันอันก็ได้ ถ้าไม่ได้มีตัวเลขบอกข้างหน้า อันนี้ต้องระวังไว้ด้วย โอเคไหม นอกจากนี้ครับ นอกจากนี้พวกที่มันเป็นเอกพจน์พหูพจน์อ่ะ มันมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า นามนับได้ โอเคไหมคำนามใดก็ตามที่มันสามารถเป็นอันเดียวได้ สามารถเติม s หรือว่ามีหลายอันได้นะครับ มันก็คือนามนับได้นั่นแหละอ่ะยกตัวอย่างเพิ่มเติม cities trees rivers books อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเติม s หรือว่าไม่เติม s มีหนึ่งอัน อันเนี้ยนับได้นะครับ ก็คือแก๊งเดียวกันนี่แหละอ่ะแต่แต่แต่มันจะมีคำนามที่ฝรั่งไม่นิยมนับ หมายความว่าไง มันอาจจะนับได้ก็ได้ ในในเซนส์ของภาษาไทย มันอาจจะนับเป็นชิ้นเป็นอันได้ แต่ในเชิงไวยากรณ์ ตามตำราเขาบอกไม่ให้นับ ก็ไม่ต้องไปเถียงเขา เพราะมันไม่ใช่ภาษาเราเข้าใจไหมนักเรียน อ่าอย่างเช่นคำว่า anger ความโกรธ love ความรัก health สุขภาพ คือนี่เนี่ย แก๊งเนี้ยมัน abstract มันเป็นนามนามธรรม มันนับไม่ได้อยู่แล้ว มันเป็นไอเดียอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ แต่อย่างพวกอะไรที่มันเป็นเกรดเกรด sand หรือว่าอะไรที่เป็นแบบเชิงอาหารเนี่ย sugar อย่างเงี้ย ฝรั่งก็จัดว่าไม่นับนะครับ ไม่นับ ก็คือไม่ต้องไปแบบว่า ไปหาอุปกรณ์มานับอ่ะ เข้าใจไหมคือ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 เชิงไวยากรณ์เขาไม่นับกันนะครับ เชิงไวยากรณ์เขาไม่นับกัน ก็จะถือว่าเป็นนามนับไม่ได้ ก็จะไม่มีการเติม s เข้าไปที่หลังน้องๆเขา โอเคไหมอ่าแล้วก็ไม่ไม่มีการวางจำนวนข้างหน้าด้วยเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าที่สำคัญเราจะต้องระวังด้วยนิดนึงว่า มันจะมีนามนับได้ ที่เวลามีหลายอันนะมันจะไม่เติม s หน้าตามันจะเปลี่ยนไป เขาเรียกว่า irregular plural nouns ก็คือคำนามพหูพจน์รูปแปลกๆอ่ะแล้วถ้าไม่แปลกล่ะ ไม่แปลกก็เติม s ไง แต่ถ้ามันแปลกมันจะกลายร่างครับนักเรียนครับ มาดูกันครับ ผู้ชายครับ man men ผู้หญิง woman women อ่ะมันต้องอ่าน women นะ มันมันเขียนอย่างนี้ก็จริงนะ แต่มันอ่าน women ไม่ใช่ไม่ใช่ woman นะครับ อ่าน women นะครับอ่ะแล้วก็เด็ก child หลายคนก็ children อ่ะ child children อ่ะหรือวัว ox เป็น oxen จำเอา เพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ox เป็น oxen ก็มันแปลกไง มันเป็นนามพหูพจน์ที่รูปตาอ่ะรูปร่างหน้าตาแปลกไปนะครับอ่าหรือเท้านะครับ foot นะสองข้างก็ feet นั่นเอง หนูครับ mouse นะกลายเป็น mice แบบนี้นะครับ แล้วก็อ่ะอย่างคำว่าวิกฤต อันนี้น่าจะได้เขียนเยอะใน IELTS นะครับ crisis ก็เป็น crises อ่า crises นะครับ crisis ส่วนฟันนะ ซี่เดียวก็ tooth หลายซี่ก็ teeth นะครับ ส่วนอ่ะคำว่าพื้นฐานเนี่ย basis ถ้ามีหลายพื้นฐาน bases แบบนี้อ่าแบบนี้นะครับอ่ะมันอาจจะเหมือนกับคำว่า bases เนาะแต่มันอ่านว่า basis อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ แต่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 มีรูปร่างหน้าตาของคำนามที่แปลกประหลาดกันอีกแก๊งหนึ่งนะครับนักเรียนครับ ก็คือสีเขียวตรงนี้อ่ามีอะไรบ้างน้องปลาก็เป็น fish อ่าน้องแกะก็เป็น sheep ใช่ไหมครับอ่าน้องกวางก็เป็น deer นะครับ แล้วก็อ่ะ series ก็คืออะไรที่มันต่อกันเป็นหลาย ๆ อันแล้วรวมกันเป็นเรื่องเดียวอะหรือว่ามันเป็นแถวเป็นแนวต่อกันมาก็เรียก series สายพันธุ์ species หรือน้องปลาแซลมอน salmon salmon ที่ทำเป็นสีเขียวไว้แบบนี้นะครับ เอกพจน์พหูพจน์ หน้าตาเหมือนกัน โอเคไหม เอกพจน์พหูพจน์หน้าตาเหมือนกัน แต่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 อ่ะเดี๋ยวจดไปก่อน แต่มีข้อยกเว้นนิดนึงนะครับเอ่อบางทีอาจจะไปเจออันนี้ในเวลาอ่าน reading เนาะ อ้าวติวเตอร์บอกว่า fish เนี่ย กี่ตัวก็ fish ใช่ไหม one fish two fish ten fish ใช่ไหมแต่ว่าไปเจอ passage เนี่ยเจอ fishes จะแปลว่าปลาหลายสายพันธุ์จะแปลว่าปลาหลายสายพันธุ์นะครับเอ่อไหนๆพูดเรื่อง fishes แล้ว อืมมันจะมีอีกคำหนึ่งที่น่าสนใจ ตรงนี้เห็นไหมครับในจอพี่วิน เขียนเพิ่มได้ไหมได้เนาะอ่ะมันจะมีอีกคำหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือคำว่า person กับ people person หนึ่งบุคคลนะครับ แต่ถ้า people ก็คนหลายคน แต่เมื่อไหร่ก็ตาม people มันเป็นพหูพจน์อยู่แล้วอ่ะ เราไปเจอใน passage ไปเจอใน reading เขาเติม s เข้าไป อ่า peoples เฮ้ยผิดไวยากรณ์หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ peoples เติม s แบบนี้นะครับ จะแปลว่า ผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ ผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์อ่า peoples around the world แบบนี้ถูกต้องนะครับอ่าคราวนี้ ขอเกริ่นอันนี้นิดนึง ไหนๆก็พูดเรื่องคำนามต่างๆ แล้วนับได้นับไม่ได้นะครับ แล้วก็รูปพหูพจน์หน้าตาต่างๆของมันนะครับ เอามาประยุกต์ใช้นิดนึง คือ ถ้าเราเจอแบบนี้ a cat มันจะหมายความว่า แมวตัวหนึ่ง ไม่ได้แปลว่าแปลไม่ได้แปลว่าแมวหนึ่งตัวเดี๋ยวงง แมวตัวหนึ่ง เวลาเจอ a เวลาเจอ a นะเด็กๆ ให้แปลว่าจุดจุดจุดหนึ่ง แต่ถ้ามันเปลี่ยนเป็น the cat ให้แปลว่า แมวตัวนั้น เวลาเจอ the ให้แปลว่าจุดจุดจุดนั้น อ่าเลื่อน <laughs> เลื่อนไหม ได้อยู่เนาะ เมื่อกี้มันไหลนิดนึง
ยังยังไม่หลุด
อ่าไม่เป็นไรเนาะอ่าโอเคนะครับ คราวนี้ ถ้ามันมีหลายตัวล่ะ cats เติม s แบบนี้นะครับ เป็นรูปพหูพจน์ให้รู้ว่าเป็นพวกแมว ที่ไหนก็ได้ กี่ตัวก็ได้อยู่ไหนก็ได้นะครับ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ คือไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าเป็นกลุ่มไหน ไม่ได้เจาะว่าเป็นตัวไหนกลุ่มไหนเป็นพิเศษนะนะครับ คราวนี้เมื่อเติม the เข้าไปแบบนี้นะครับ ให้แปลว่าแมวพวกนั้น ถ้าเป็น the ตามด้วยนามพหูพจน์ จุดจุดจุด พวกนั้น จุดจุดจุดเหล่านั้น อ่ะเพราะฉะนั้นก็จะไปโยงกับเรื่องนี้นิดๆหน่อยเป็นทิปส์ง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่า the เนี่ยมันจะสามารถวางหน้านามทุกประเภท ที่ขึ้นจอมาวันนี้ตรงเนี้ย เอา the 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 วางได้หมดเลย แต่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 ว่านะครับ a and วางหน้าเอกพจน์เท่านั้น จริงๆมันควรจะต้องเป็นสีเขียวเนาะอ่ะไม่เป็นไรหรอกอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะอ่ะอ่ะไม่สบายใจอ่ะเปลี่ยนเป็นสีเขียวดีกว่า ตอนนี้พี่วินเริ่มเอื่อมแล้วนะครับว่าทำไมครูแคนถึงเรื่องมากขนาดนี้นะ อะไรนะ นามเอกพจน์แน่นามเอกพจน์ สอนเองก็ลืมเองนะครับ นามเอกพจน์ อ่าก็ a and จะอยู่แค่ ฟากนี้ กับฟากข้างหน้าตรงนี้ แล้วก็รูปตรงนี้ที่เป็นอันเดียวใช่ไหมแต่ถ้าเป็นอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยจะวางไม่ได้ หรือว่าเป็นก้อนหลัง a and ใช้ไม่ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าครับ สวัสดีครับ